มอเตอร์ไซค์ยอดนิยมของแต่ละประเทศมันสามารถบ่งบอกได้ถึงอะไรหลายๆอย่างของประเทศนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรสนิยมหรือว่าจะเป็นความเป็นอยู่ของคนในประเทศนั้นๆถ้าจำไม่ผิดผมเคยพูดไปในวิดีโอก่อนว่าการที่ปากีสถานนิยมใช้มอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์เริ่มต้นขนาดเล็กเทคโนโลยีเก่าเนื่องจากราคามันถูกสอดคล้องกับรายได้ของคนในประเทศแต่ความคิดนี้ก็จริงอยู่แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่จริงแล้วมันมีอีกหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ยังมีการใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กอยู่นะครับเหมือนกับประเทศที่ผมจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ญี่ปุ่นคือเจ้าแห่งเทคโนโลยีและครอบครองตำแหน่งเจ้าตลาดมอเตอร์ไซค์ทั่วโลกโดยเฉพาะ Honda ถือครองส่วนแบ่งทางการตลาดยานพาหนะสองล้อมากที่สุดในโลกมาเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับแล้วอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่า Honda Super Cub คือมอเตอร์ไซค์ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ มีการขายไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคันทั่วโลกและที่น่าสนใจก็คือแม้ว่าญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าเทคโนโลยีต่างๆแต่มอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่ไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากนักและใช้เครื่องยนต์ไม่เกินพิกัด ห้าสิบซีซี ก็ยังมีการพัฒนาและวางขายอยู่ในปัจจุบัน การที่ญี่ปุ่นยังผลิตและขายมอเตอร์ไซค์ที่มีซีซีต่ำไม่ได้หมายความว่าคนบ้านเขามีกำลังซื้อต่ำนะครับแต่เหตุผลหลักก็คือใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ญี่ปุ่นได้มายากมากนะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลได้ก็คือถ้าต้องการสอบใบขับขี่ที่ญี่ปุ่นจะต้องไปเรียนขับรถที่สถาบันสอนขับรถซึ่งต้องใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับ นอกจากนั้นการสอบใบขับขี่ยังยากมากๆบางคนต้องสอบมากกว่าสามครั้งนะครับถึงจะผ่านแต่ใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีซีซีไม่เกินห้าสิบซีซีจะสอบง่ายกว่าใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีซีซีสูงนะครับผมคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์ซีซีต่ำในญี่ปุ่นถูกผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของคนบางกลุ่มที่มีขีดจำกัดเรื่องใบขับขี่โดยในญี่ปุ่นมอเตอร์ไซค์ที่มีพิกัดไม่เกินห้าสิบซีซีจะมีการทำออกมาหลายยี่ห้อและหลายรูปแบบแต่ที่เห็นบ่อยๆก็คือจะเป็นแบบสกูตเตอร์นะครับรถวิบากขนาดเล็กใช้ในการแข่งขันเท่านั้นแล้วก็เป็นรถแบบเกียร์คลัตช์เท้านะครับแต่วันนี้ผมจะเลือกพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์คัพห้าสิบของ Honda เป็นหลักนะครับเพราะว่าผมชอบรถมอเตอร์ไซค์ Honda Super Cub ห้าสิบ ที่วางขายในญี่ปุ่นเป็นรถเครื่องยนต์สี่จังหวะจ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ เป็นเสื้อลมนะครับระบายความร้อนด้วยอากาศใช้ลูกสูบขนาด สามสิบเจ็ดจุดแปด มิลช่วงชัก สี่สิบสี่ มิล ซีซีจริงจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ซีซี นะครับ มีสี่เกียร์เป็นเกียร์วนนะครับ Honda ประเทศญี่ปุ่นเคลมว่าถ้าใช้ความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถรุ่นนี้จะมีอัตราสิ้นเปลือง หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรต่อลิตรสุดยอดไปเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ ความเร็วสูงสุดที่รถสามารถทำได้คือประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ รถมันเป็นรถแนวแบบใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็กึ่งบรรทุก ด้านหลังจะเป็นแหลกท้ายสำหรับบรรทุกของนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกล้วน ไม่มีไฟบอกเกียร์นะครับ โดยรวมรถน่ารักมากนะครับ สามารถรักษาความเป็นซูเปอร์คัพแบบดั้งเดิมไว้ได้เยอะมากๆ เห็นแค่ในรูปเราก็สัมผัสได้ถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของซูเปอร์คัพซึ่งมันมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เยนนะครับ หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ราคาพอๆกับรถ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในบ้านเราเลยนะครับ แต่รถมันจะมีตัวท็อปด้วยนะครับ เรียกว่า Super Cub ห้าสิบ Pro ก็คือเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่จะมีอุปกรณ์เสริมมากขึ้น เด่นๆเลยก็คือมีตะกร้าหน้าขนาดใหญ่มากนะครับ มีแหลกท้ายที่ใหญ่กว่ารุ่นปกติ รุ่นนี้จะมีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเข้ามาเพิ่มทำให้รถมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ภาระเครื่องยนต์ก็เลยเพิ่มมากขึ้นตาม Super Cub ห้าสิบ Pro จะมีราคาแพงขึ้นมาจากรุ่นปกตินิดหน่อยนะครับ มีราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย เยน หรือประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท รุ่น Pro มันเป็นรถแบบสายทำมาหากินเต็มรูปแบบเลยนะครับ เท่าที่หาข้อมูลได้คนญี่ปุ่นจะใช้รถ Super Cub ห้าสิบ ในการทำงานเช่นการส่งของ Delivery นะครับ ส่วนการเอาไปใช้งานปกติ ขับเที่ยวก็พอจะพบเห็นได้บ้าง แต่น้อยมากนะครับ ที่บอกว่าพบเห็นได้น้อยก็คือพบเห็นได้น้อยใน YouTube นะครับ ส่วนการแต่งรถรุ่นนี้ของชาวญี่ปุ่นผมหาข้อมูลไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นใน YouTube คนญี่ปุ่นเขาก็จะแต่งแนวแบบที่บ้านเราเรียกว่าวัยรุ่นอินโดประมาณนั้นนะครับ แบบว่ามีกล่องใหญ่ๆอยู่ด้านหลัง มีการติดการ์ดแฮนด์ติดชิวหน้าเพิ่มประมาณนั้นนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ Honda ประเทศญี่ปุ่น ยังมีรถมอเตอร์ไซค์พิกัดไม่เกิน ห้าสิบ ซีซี อีกหลายรุ่นนะครับ เช่นรถวิบากใช้ในการแข่งขัน รถทรงเดียวกับ CT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในบ้านเราที่เป็นทรงลุยๆหน่อยนะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กเรียกว่า CROSS CUB ห้าสิบ ก็สวยน่ารักดีนะครับ แต่ราคาแพงกว่า Super Cub ห้าสิบ Pro ขึ้นมาอีกประมาณ ห้าหมื่น เยนนะครับ แล้วก็ยังมีสกูตเตอร์เครื่องเล็กๆอีกหลายรุ่นนะครับ แต่สังเกตดูดีๆนะครับ รถสกูตเตอร์เครื่อง สี่สิบเก้า ซีซี แต่มีหม้อน้ำนะครับ ไม่ธรรมดา ญี่ปุ่นเป็นเจ้าแห่งมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่คนญี่ปุ่นไม่นิยมใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยหลายเหตุผลนะครับ เช่น กังวลเรื่องความปลอดภัย ขนส่งสาธารณะของประเทศเขามีประสิทธิภาพนะครับ คนเข้าถึงได้ง่าย ตรงเวลาเลยไม่จำเป็นต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เรื่องสอบใบขับขี่ที่เป็นเรื่องยาก เมื่อมอเตอร์ไซค์ไม่ได้รับความนิยม ก็เลยมีข่าวว่าญี่ปุ่นจะเลิกผลิตมอเตอร์ไซค์เครื่องต่ำกว่า ห้าสิบ ซีซี นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่คุ้มค่าในการพัฒนา เนื่องจากคนไม่นิยมขี่มอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นยานพาหนะที่กำลังมาแรง และน่าสนใจมากในปัจจุบัน แต่ไม่ต้องห่วงครับ ซูเปอร์คัพยังไม่ได้ตายหายไปไหน ซูเปอร์คัพยังมีรุ่น หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อยู่นะครับ ซึ่งออปชั่นมาเต็ม รถ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี บ้านเขานี่คือมีเบรก เอ บี เอส ติดมาในตัวเลยนะครับ สุดยอดมาก การทำใบขับขี่ในญี่ปุ่นผมไม่ค่อยมีข้อมูลมากนะครับ แต่ผมก็พอจะจินตนาการออกว่ามันจะต้องเข้มงวดมากๆ จะต้องเรียนขับรถกับสถาบันสอนขับรถที่มีมาตรฐานเท่านั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการสอบใบขับขี่ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับ บางคนนี่ก็ต้องสอบหลายรอบนะครับ แต่ก็เพราะอย่างนั้นแหละครับ คนในประเทศเขาถึงรู้กฎจราจรดี มีมารยาทในการขับขี่สูง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกฎหมายบ้านเขาเข้มงวดมากนะครับ แล้วโทษก็หนักมาก เหตุผลเหล่านี้ทำให้อัตราการเกิดอุบัติเหตุต่ำ เกือบลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีอนิเมะเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ซูเปอร์คัพด้วยนะครับ เพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ฟรีแบบถูกลิขสิทธิ์ ได้ที่มิวไทยแลนด์นะครับ ค้นหาว่าซูเปอร์คัพก็เจอ อนิเมะมันดัดแปลงมาจากมังงะหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วหนังสือการ์ตูนก็ดัดแปลงมาจาก light novel อีกทีหนึ่ง นอกจากทำขึ้นเพื่อความบันเทิงผมเชื่อว่าอนิเมะเรื่องนี้ส่วนหนึ่งทำเพื่อโปรโมทรถซูเปอร์คัพนะครับ ถ้าเพื่อนได้ดูผมว่าเพื่อนจะต้องอยากได้ซูเปอร์คัพเหมือนผมอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ไฟในการออกทริปพุ่งพล่าน มันเหมือนกับว่ามีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง ชีวิตมันก็มีอิสระ เราจะไปไกลแค่ไหนก็ได้นะครับ ขอแค่มีตังค์เติมน้ำมัน เสียอย่างเดียวคือชีวิตจริงผมไม่ค่อยมีตังค์นี่แหละครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนนี้ผมจะได้ไปออกทริปหรือเปล่า ผมว่าผมบ่นมาเยอะแล้วนะครับ วิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ